สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Epic War Thrones นะครับก็เป็นแนวเกมการวางแผนการรบ อาร์ ที เอส นะครับเราต้องคอยบริหารจัดการทรัพยากรพัฒนาบ้านเมืองนะครับแล้วก็ต้องสร้างกองกำลังทหารด้วยนะในการปกครองดินแดนต่างๆนะครับถ้าหากพูดถึงสามก๊กนะครับผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องการบริหารบ้านเมืองนะครับแล้วก็บริหารคนด้วยนะแต่ว่าจุดหมายปลายทางนะครับทุกฝั่งทุกฝ่ายนะก็ต้องการรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งนะครับซึ่งในเกมนี้ก็หยิบยกมาเลยนะครับโดยเฉพาะในโหมดสมรภูมิตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองเล่นเป็นโหมดปราบต่างโต๊ะแล้วกันนะครับอ่าลองดูนะ โอเคท้ารบไปครับ อ่านี่เขามีแม่ทัพให้นะครับเป็นอ้วนเซี่ยวนะ เอ่อผมว่าเดี๋ยวเอา เล่าเปียวออกแล้วกันแล้วก็แต่งตั้งเป็นกวนอูครับมา เอาเขาบอกว่าคำสั่งขุนพลเกินนะครับเกินมาสอง point นะ ก็ต้องลดมาที่หกป้ายนะครับ ใช้เป็นเตียวซิวก็ได้นะโอเคลองดูครับ มาเอาลุย ของเรามี หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะครับกำลังพลนะ อ่านี่คือฉากการต่อสู้นะครับบอกเลยว่าอลังการมาก ก็จะมีแบบพวกเนื้อเรื่องให้อ่านด้วยนะถ้าใครแบบชอบสายเนื้อเรื่องนะครับสามารถอ่านกันได้เลย อันนี้ก็คือการจัดกลยุทธ์นะครับ ผมชอบใช้เป็นค่ายธนูนะเพราะว่ามันแบบเอ่อเพิ่ม damage ต่อศัตรูอะ แล้วก็สามารถเลือกเอ่อพวกแม่ทัพสลับตำแหน่งกันได้ด้วยนะ นี่ตามนี้นะครับ หลักก็อยู่ตรงกลางแล้วกัน โอเคลุยเลยครับเริ่มโจมตี ไปครับ ลุย เป็นไงอลังการไหม คือแบบภาพสวยนะ ถือว่าภาพสวยเลยนะครับสามารถแบบว่าปรับมุมกล้องได้ด้วยนะนี่ เอาลุยเข้าไปทหาร skill กดใช้หน่อย ลากมาอ่ะตรงนี้ครับ อ่ะช่วยลูกน้องยิงไปเออถล่มไปครับ ต้องจัดการพวกแม่ทัพมันก่อนนะเอามุมนี้ดีกว่านะครับชอบมุมนี้ ลูกตาก็คือแบบเป็นมุมมองอิสระเลยนะ ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับนี่ โอเคน่าจะชนะนะครับ ลุยเข้าไป อึดจริงๆว่ะตัวนี้ โอเคชนะนะครับ ก็ได้รางวัลมานะ ก็ถ้าเราทำเงื่อนไขครบตามที่เขาต้องการนะครับก็สามารถเปิดกล่องได้นะจะมีแบบพวกหยกมุกให้นะครับเนี่ยสายฟรีก็เล่นได้นะมีแม่ทัพให้ด้วยนะครับนี่ ในการทำศึกสงครามนะครับเราก็ต้องมีทรัพยากรต่างๆด้วยนะอันนี้ผมก็ยึดมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับมันก็จะบวกการผลิตเพิ่มเติมไปด้วยนะอย่างเช่นพื้นที่หินตรงนี้ครับเลเวลสองนะก็จะบวกหินสี่ร้อยต่อชั่วโมงนะครับบวกกับในเมืองด้วยนะเนี่ยบวกทบๆไปนะครับตอนนี้การผลิตทั้งหมดกลายเป็น หก พันหกร้อยสิบแปด นะครับ แต่ก็ดูไปดูมาก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ขึ้นค่อนข้างช้านะ ก็เดี๋ยวมาเก็บทรัพยากรหินแล้วกันนะครับ ตอนนี้หินค่อนข้างเหลือน้อยแล้วนะ ก็กดที่หินนะครับ แล้วก็กดรวมตรงนี้ได้เลยนะ ส่งทัพของเราไปครับ นี่เอาแค่ครั้งเดียวก่อนก็พอนะ แล้วก็กดรวมได้เลยครับ ได้หินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ โอเคไปครับ แค่นี้เองก็ต้องรอเวลา ในการเคลื่อนทัพไปเก็บทรัพยากรนะครับ ต้องใช้ค่าคำสั่งนะ ในการเคลื่อนย้ายทัพนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือแผนที่นั่นเองนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีถึง สี่ล้านตารางกิโลเมตรเลยนะครับ เรียกว่าใหญ่สุดๆเลยนะ อ่า นี่ครับ แผนที่นะ โห อย่างใหญ่เลยนะครับ เมืองผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่เห็นฟ้าๆนะครับ คือกองกำลังพันธมิตรนะครับ เราสามารถเข้าไปดูเมืองพันธมิตรของเราได้ด้วยนะครับ โดยการกดไปที่จุดสีฟ้าได้เลยนะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเยอะดี อ่า นี่ครับ เป็นเมืองของเพื่อนนะ อุ้ยเขาก็ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อืม ประมาณสองเมืองนะ ติดกันครับ แล้วก็นี่ก็คือเมืองศัตรูนะ เป็นเมืองฟาร์มนะครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ตั้งกิลด์นะครับ ทำเป็นพันธมิตรขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องปกครองดินแดนทั้งหมดเลยนะครับ ดูดิ ยังใหญ่อ่ะ สี่ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ แบ่งเป็นแคว้นต่างๆด้วยนะ อันนี้คือแค่หนึ่งเซิร์ฟนะครับ แค่หนึ่งเซิร์ฟคือหมดนี่เลยนะ map ใหญ่ไม่พอนะครับ แถมโมเดลตัวละครยังสวยด้วยนะ ก็ใช้ Unreal Engine สี่ เลยนะครับ ในการสร้างโมเดลขึ้นมานะ ดูดิยังสวยเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเกมมือถือนะเนี่ย โอ้โห จัดว่าแจ่มครับ ดูความพิ้ว อือหือ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ในโลกของสามก๊กนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ก็คือหน้าตาของ map นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็นี่ครับคือเมืองของผมนะครับ อันนี้ผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาสร้างเมืองกันต่อนิดนึงครับ วิธีการสร้างเมืองนะ ก็ให้กดเข้าเมืองมาเลยนะครับ สายการสร้างเมืองก็จะมีสองสายหลักๆนะ ก็จะเกี่ยวกับทางการเมืองครับ ก็คือทรัพยากรนั่นเองนะ มีเป็นข้าวครับ มีไม้ มีแร่เหล็ก แล้วก็ก้อนหินนะครับ เนี่ย อันนี้คือทรัพยากรพื้นฐานนะ ส่วนฝั่งด้านนี้ครับ ก็จะเป็นค่าเงินต่างๆภายในเกมนะ อีแปะก็คือค่าเงินทั่วไปนะครับ ส่วนหยกมุกกับลัญจกรนะครับ ก็คือการเติมเงินนั่นเองนะครับ แต่เขาก็มีแจกอยู่นะ ถ้าหากเราทำภารกิจผ่านนะครับ ก็จะมีแจกเรื่อยๆเลยนะ สายฟรีก็เล่นได้นะครับ เกมนี้ อ่ะ ก็พอเรามีทรัพยากรพื้นฐานครบแล้วนะครับ เราก็มาอัปเกรดกันนิดนึงดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหินน่าจะน้อยเกินไปนะครับ ส่วนใหญ่ในการสร้างเมืองนะต้องใช้หินค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็อัพการขุดหินก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้การผลิตหินของผมภายในเมืองนะครับ ก็ผลิตได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่าเราอัพเป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ก็จะกลายเป็น สามพัน ต่อชั่วโมงนะ ในการอัพนะครับ ก็ต้องการไม้แล้วก็แร่เหล็กนะครับ ส องหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ชิ้นนะ ทั้งคู่เลยนะครับ เวลาในการอัพเกือบเกือบห้าชั่วโมงเลยนะ อันนี้คือขั้นค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะ แล้วก็กดอัพไปเลยนะ วิธีการอัพครับ นี่ ต่อไปก็ไปทางการทหารบ้างแล้วกันนะ ตอนนี้การป้องกันเมืองนะครับ ผมไม่ค่อยมีเลยอะ่ะ ก็อัพเป็นอันนี้แล้วกันครับ พลคุ้มกัน ก็เพิ่มจำนวนทหารป้องกันเมืองนะครับ จาก หกสิบ คนนะ กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ ก็ใช้ไม้ใช้แร่เหล็กนะครับ แล้วก็ก้อนหินนะ ตามนี้เลยนะครับ เวลาอัปเกรดก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะ โอเค อัพไปเลยครับ นี่วิธีการสร้างเมืองนะ การพัฒนาเมืองต่างๆนะครับ มีเท่านี้เอง ในการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในเมืองนะครับ โดยปกติเขาจะมีให้สองคิวนะ แต่ว่าถ้าหากเราอยากสร้างเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องยอมจ่ายเงินอีแปะไปนะ จะเป็นการเปิดคิวการสร้างให้เยอะมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างเป็น สนามฝึกแล้วกันนะครับ ขอสร้างเพิ่มเติม ก็จะบวกกำลังพลสำรองสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คนเลยนะครับ โอเค นี่ไง ใช้จ่ายเงิน สองพัน อีแปะนะครับ ในการเปิดคิวชั่วคราวนะ อ่า ยืนยันไปครับ ก็จะสร้างได้เพิ่มเติมแล้ว พอเราสร้างเมืองได้แล้วนะครับ ก็ต้องมีแม่ทัพคุ้มกันเมืองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับสมัครแม่ทัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ ปุ่มรับสมัคร อ่า นั่นก็คือกาชานั่นเองนะครับ <laughs> เกมนี้มีกาชาด้วยนะ อันนี้ครับจะเป็นให้เปิดฟรีทุกวันนะครับ วันละหนึ่งครั้งนะ ก็เปิดไปเลยดีกว่านะครับ ดูกันว่าได้ตัวอะไร มาครับ ได้เป็นขุนพลสามดาวนะครับ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ กลางๆนะ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนไหนใช้สี่ดาวขึ้นไปนะ ถ้าจะเปิดต่อนะครับ ต้องใช้ค่าหยกมุกในการเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวผมขอดูรางวัลนิดนึงนะ ของแพ็คนี้นะครับ วีรบุรุษปะทะ โอ้โห ตัวท็อปมาเต็มเลยนะครับ โจโฉ สุมาอี้ จูกัดเหลียง ซุนกวน ลิปโป้ แฮหัวตุ้น เตียวเลี้ยว ซีหลง เล่าปี่ โอ้โห จัดว่ามาเต็มครับ เฮ้ย แพ็คนี้ก็น่าจะคุ้มอยู่อะเนี่ย มีหลายตัวเลยนะ เมื่อกี้ที่ผมเปิด ผมเปิดได้แค่สามดาวเองนะครับ น่าจะอยู่ล่างๆนะ ขอดูนิดนึง เอ่อ ตัวสามดาว อ่านี่ครับ เชิงจี้เหรอ <laughs> สามดาวนะ โห แต่แพ็คนี้ตัวละครเยอะมากเลยอะเดี๋ยวขอดูโมเดลโจโฉก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเท่หรือเปล่านะ ไหนดูดิ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ดูเท่อยู่นะครับ แล้วก็มี skin ด้วยนะ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ นี่ แต้มยุทธ เอาว่ะ อย่างเท่ นี่ แล้วก็แบบสามารถเปลี่ยนฤดูกาลได้ด้วยนะ ตามฉากต่างๆนะครับ อันนี้ก็ตอนฝนตก อันนี้หิมะครับ เอาว่ะ เอ่อลองดูจูกัดเหลียงนี่เป็นไง
成败之要，
ท่านขงเบ้งของเรา นี่มีมังกรด้วย
吾之计。
ไม่ธรรมดาครับ skin เฮ้ยนี่ก็ดูคลาสสิกดีนะครับ
大梦谁
เออเนี่ยดูคลาสสิกจัดๆเลย
平生。
หน้ายังเหมือนในซีรีส์เลยอะเออ ถือว่าทำออกมาดีครับ โมเดลดีมากเลย ส่วนอีกแพ็คหนึ่งครับ น่าจะเป็นแพ็คของลิปโป้โดยเฉพาะเลยนะ ดูนิดนึงครับ นี่ลิปโป้ แฮหัวตุ้นเตียวหวยกวนอูซุนเกียน ต่างโต๊ะเตียวเซียนครับ ดูดิ
小女子要轻一点。
เฮ้ยอย่างสวยนี่ระบำโชว์ครับ เอาอ่ะ เฮ้ยอยากได้อ่ะ <laughs> เตียวเซียน เออแล้วก็พวกกองทัพกำลังพลต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ประเภทนะครับ ก็มีพลธนู พลหอก พลดาบ แล้วก็พลม้านะครับ พลหอกจะชนะพลม้านะ พลม้าจะชนะพลดาบ พลดาบจะชนะพลหอกนะครับ ส่วนธนูจะเป็นแนวหลังนะ ในการเพิ่ม damage นะครับ แต่ว่าถ้าโดนทะลวงมาพลธนูก็แตกหมดเลยนะ โอเคนี่ก็คือสี่ประเภทของพวกทหารนะครับ ผมว่าก็เปิดแพ็คนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาแค่สิบเก้าชั่วโมงเองนะครับ ส่วนแพ็คที่หนึ่งนะครับจะเป็นแพ็คถาวรนะ มีเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับด้านล่างเขาบอกว่าถ้าเปิดห้าครั้งนะครับ จะได้ขุนพลเอกหรือว่าขุนพลดังนะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะ แต่ว่าถ้าเปิดต่อเนื่องภายในยี่สิบห้าครั้งนะครับ ขุนพลดังมาแน่นอนนะ ก็คือขั้นสูงสุดนะครับ สีส้มมาแน่นอน อ่ะ ลองเปิดดูเลยกันครับ ว่าจะได้ไหม ขอเตียวเซียนไม่ก็ลิปโป้อะมาสักหน่อยนี่ไหม ถ้าเตียวโป้ครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้เป็นเตียวโป้นะ ขุนพลเอกนะครับ ถ้าเดี๋ยวลองเปิดเอ่อแพ็ควีรบุรุษดูครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอีกแค่หนึ่งครั้งนะ จะได้เป็นขุนพลเอกหรือว่าขุนพลดังนะครับ แล้วก็ลดครึ่งราคาด้วยนะครับ อ่ะลองดูดีมา ขอสักคนเถอะ มาหน่อย พัวฮองนะครับ แล้วก็มีอีกแพ็คหนึ่งนะครับ จะใช้เป็นค่าเงินอีแปะนะครับ ในการเปิดนะ รางวัลก็ตามนี้เลยนะครับ จะไม่มีตัวสีส้มนะ มีแต่ตัวสีม่วงนะครับ แต่ถ้าได้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ตัวสีม่วงเนี่ย อ่ะ ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ เอาสักสิบครั้งแล้วกัน ลองเปิดดู ได้ตัวสีฟ้าสามดาวมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฉินฉางนะครับ แล้วก็อันนี้สีเขียวเหมือนจะเป็นพวกทหารธรรมดานะ อัพแล้วก็คือตัวมีซ้ำนะครับ ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเตียวโป้กับพัวฮองก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ขุนพล อ่า นี่ครับ พัวฮองกับเตียวโป้นะที่ได้มาสองตัวนะ เดี๋ยวขอดูเตียวโป้นิดนึง อ่านี่ครับเป็นกองกำลังพลหอกนะ เราสามารถอัปเกรดกองทัพของเราได้ด้วยนะครับ ก็ต้องมากดที่หมู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้นะ จากพลหอกกลายเป็นพลขวานหรือว่าพลเงาก็ได้นะครับ เขาต้องการเลเวลสามสิบก่อนนะถึงจะปลดล็อกได้ครับ ก็ต้องเก็บเวลให้พวกแม่ทัพด้วยนะครับถึงจะอัปเกรดได้นะครับ แต่ว่าเตียวโป้ผมมีซ้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปทะลวงดาวแล้วกันนะ สามารถตีบวกได้ด้วยนะครับ เอาตัวที่ซ้ำมานะ โหซ้ำกันสองตัวเลยเนี่ย ก็ตีบวกไปเลยครับ ได้สองดาว ทะลวงไป ก็ขุนพลจะโหดขึ้นนะครับ เตียวโป้นะ มีแต้มเพิ่ม skill ด้วยนะครับ มาดูคำแนะนำครับ ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำไปที่ค่า int นะครับ ผู้เล่น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกที่ค่านี้นะ เราก็ตามเขาไปแล้วกันนะครับ เหมือนเป็นแบบสาย buff นิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวดู skill ครับ ว่าเป็นยังไง เตียวโป้ ฟ้าเหลืองปิดตะวันครับ เขาบอกว่าเมื่อโจมตีทั่วไปนะครับ จะสร้าง damage ปัญญา เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถึงว่าคนไปอัพค่าปัญญากันเยอะนะ ก็ใช้ค่านี้ในการโจมตีนั่นเองนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้าเป้าหมายอยู่ในพายุฝนนะครับ damage จะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ครับ มีสภาพดินฟ้าอากาศมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเกมนี้นะ เราสามารถตีบวก skill ได้นะครับ โดยการใช้ เอ่อ แต้มยุทธคงเหลือนะครับ ก็คือการเปิดตัวซ้ำมานะ ก็สามารถทำเป็นแต้มยุทธได้นะครับ อันนี้ก็ตีบวกไปเลยแล้วกัน เตียวโป้ อ่ะ ลองดูครับ อ่า สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกัน อย่างแรง อีกตัวหนึ่งครับ เป็นพัวฮองนะ ไหนดูซิ แหม ตัวละครแม่ทัพนี่ใช้ขวานยักษ์เลยนะ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ แต่ว่าทหารนะครับ เป็นพวกพลม้านะ พลม้าสามารถอัพเป็นพลช้างได้ด้วยนะครับ ไปขอลองดูดิ นี่พลขี่ช้างเลื่อนขั้นครับ แต่ละอันก็มี skill แตกต่างกันไปนะครับ ต้องมาอ่านเอานะ นี่ตามนี้เลยนะครับ ในการอัปเกรดขุนพลต่างๆ ทีนี้พอเราได้ขุนพลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดกองกำลังกันดีกว่านะครับ โดยการกดเข้าไปในเมืองนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แก้ไขกองทัพ อ่า นี่ก็คือกองทัพที่หนึ่งนะครับ จะเป็นกองทัพหลักนะ ผมขอเอาตัวโหดแล้วกันนะ มีแม่นางเสี่ยวเกี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็น skill heal นะ ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้ในทัพได้นะ แต่ว่าทัพหลักครับ ขอเลือกเป็นกวนอูแล้วกัน เป็นตัวหลักครับ นี่ แล้วก็เสี่ยวเกี้ยวมาครับ เป็นตัวรอง เอาไว้ฮิวนะ ในการจัดทัพนะครับ ก็ต้องดูค่าคำสั่งด้วยนะ อย่างเช่นกวนอูครับ ใช้แปดแต้ม เสี่ยวเกี้ยวใช้เจ็ดนะครับ ก็เหลือห้า point นะ สิบห้าทับยี่สิบ นะครับ เราก็เลือกตัวที่ใช้ป้ายห้าแล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่ง เอาเป็น อ่าท่านเล่าเปียวก็ได้นะ โอเคมาครับ นี่เป็นพลหอกพลหอกพลดาบนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะจะมีค่าความฟิตอยู่นะครับก็คือแบบความเหนื่อยล้านั่นเองนะครับตอนนี้ก็เต็มหลอดอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนกำลังด้านล่างก็คือกำลังพลทหารนั่นเองนะเราก็เลือกที่พลสำรองตรงนี้เลยนะครับกดจัดทหาร ก็จะเพิ่มกำลังสำรองมานะครับเป็นกองกำลังทหารนั่นเอง โอเคแล้วก็บันทึกทัพไปครับ ปึ๊บอ่า แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นการจัดค่ายกลต่างๆนะ ผมขอเลือกเป็น อ่าค่ายธนูแล้วกัน เขาบอกว่าทัพเราในสามสิบวินาทีแรกนะครับจะเพิ่ม damage ต่อศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ท่านกวนอู ต้อง up skill นิดนึงครับอันนี้ยังไม่ได้ up เลยนะ up ซะหน่อย ไปครับตีบวกไปเลย skill ของกวนอูนะครับก็ชื่อว่าบุกเดี่ยวพันลี้นะ เอฟเฟกก็คือขุนพลสร้าง damage พลังยุทธนะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะใส่ขุนพลฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็แบ่งเป็นมีโอกาส สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปลดปล่อยอาวุธใส่ต่อเนื่องสิบวินาทีนะครับก็ถือว่าโหดอยู่นะ เคตีบวกไปเลยครับ อืมเอาสักเท่านี้ก่อนแล้วกันเวลห้า แล้วก็เซียวเกี้ยวครับ
五性经秋
อัพอีกสักทีหนึ่งเอาไว้ฮิว
剑气
อ่าเวลห้าไปครับ
金阙。
ตอนนี้เราก็ได้ทัพที่หนึ่งแล้วนะครับต่อไปก็สร้างเป็นทัพที่สองแล้วกันนะเอาไว้เก็บทรัพยากรนะครับอันนี้ก็เลือกแค่ขุนพลแค่คนเดียวก็พอนะเอาเป็นตัวของเราก็ได้นะครับ โอเค แค่คนเดียวพอครับเอาไว้เก็บทรัพยากรนะส่วนทัพหลักของกวนอูนะครับตอนนี้มีทหารอยู่ สามพันสี่ร้อย คน เดี๋ยวผมลองดูว่าตีเวลสี่ไหวหรือเปล่านะครับ เอาเป็นไม้ก็ได้นะไม้ก็เหลือน้อยเหมือนกันนะครับ ศัตรูมี สามพันสามร้อย กวนอู สามพันสี่ร้อย เดี๋ยวลองประเมินดูครับว่าบุกยึดได้หรือเปล่า เขาบอกว่าฝีมือพอกันนะครับบางทีอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้างั้นผมขออัพเวลให้กวนอูนิดนึงแล้วกัน ในการอัพเวลนะครับก็ไปที่ดินแดนที่เรายึดไว้แล้วนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับแล้วก็กดฝึกฝนนะ ส่งทัพกวนอูไปครับ อ่านี่ศัตรูอ่อนแอนะขับไล่การบุกรุกครับเอาไปสามทีเลยแล้วกัน ไปครับ เขาก็จะกินค่าเหนื่อยล้าไปนะค่าฟิตก็จะลดลงนะครับ อ่านี่ตีครับ โอเคชนะการต่อสู้ครับ level up เป็นถึงสิบแล้วนะกวนอูทีนี้ก็ไปเพิ่มกองกำลังทหารก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เสียทหารไปด้วยนะ อ่าเพิ่มไปครับ นี่จัดเต็มไปเลย ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวลองสู้ดูดิบุกยึดเลย เขามี สามพันสามร้อย ของเรามี สามพันเจ็ดร้อย ครับ น่าจะไหวนะ อืมฝีมือพอกัน ลองเสี่ยงดูครับไป เอาลุย กวนอูนำทัพมาเองเลยนะ โอเคผ่านครับ ผมเหมือนว่าจะเสียทหารไปเยอะเกินไปนะครับ อาจจะต้อง up level ก่อนนะ แต่ก็ยึดไว้ได้นะครับที่ตรงนี้ เลเวลสี่ quest ก็ผ่านด้วยนะครับ ในการรับ quest ก็มากดตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่ายังไม่นะ สามารถมารับรางวัลได้เลยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่าชื่อเสียงค่าอิทธิพลต่างๆนะ นี่รับได้เลยครับ คือเกมนี้นะครับเขามีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็จะยิ่งมีระบบเข้ามาใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีการแต่งตั้งขุนนางภายในเมืองด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ครับแต่งตั้ง ก็สามารถเพิ่ม buff ในการผลิตได้นะ ตอนนี้เป็นขุนนางหินนะครับ ขุนนางช่างหิน เป็นตำแหน่งใหม่ว่างมานะ ก็ดูที่การผลิตสูงสุดแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นซุนฮิวนะ โอเคเอาเข้าไปเลยครับคนนี้ แต่งตั้งครับ สวย อ่าเนี่ยมีเพียบเลยนะ มีการค้าครับ สามารถเอาทองเอาทรัพยากรไปแลกเปลี่ยนกันได้นะ ระบบเยอะมากครับ มีอะไรให้ทำเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบพันธมิตรนะ ในการหาพันธมิตรนะครับ ก็มากดที่พันธมิตรตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ค้นหาไปได้เลยนะครับ อยากเข้ากิลด์ไหนก็เข้าไปเลยนะ อันนี้ก็คือกิลด์ที่ผมลองเข้าดูนะครับ ก็ค่าอิทธิพลค่อนข้างเยอะนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ เลยนะครับ เรียกว่าเยอะมากนะ เลยเลือกเข้ากิลด์นี้นะครับ <laughs> ถือว่าระบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีการรับของขวัญด้วยนะครับ แบบว่า login ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ up level ครับ อ่า กดรับรางวัลมาเลย เอาได้หยกมุกมานี่ เปิดอีกสักหน่อยไหม ก่อนจากครับ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านก็ไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวโถต้องมาหน่อยดิ มา ได้เป็นอองลองครับ อ่า สี่ดาว แหมแต่ห้าดาวไม่มานะ อุ้ยมาว่ะ อุ้ย เตียวหุย เอาว่ามาเฉย ไม่ธรรมดาครับนี่ อุ้ย มาสามตัวเลย อุ้ย อันนี้คุ้มอยู่ครับ ได้มาตั้งสามตัว แหมทำไมไม่เปิดได้ตั้งแต่ตอนแรกนะ <laughs> ขอดูเตียวหุยนิดนึงครับ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ จำกัดเวลา อ๋อ เป็นโฆษณาครับ ก็คือให้เราเติมเงินนั่นเองนะ โอเค ไหนดูเตียวหุยดิ นี่ครับ กวนอูเตียวหุยมาแล้วนะ เหลือเล่าปี่คนหนึ่งนะครับ เอาว่ะ skill ทำอะไรได้ เสียงเตียว สุ่มขุนพลฝ่ายศัตรูสองคนสร้าง damage พลังยุทธ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปล่อยอัตราสุดกำลังใส่เขา ต่อเนื่อง สิบ วินาที ถ้าเขาเป็นพลม้า อ๋อ ก็เอาไว้เคาน์เตอร์พลม้าได้นะครับ อ่า เตียวหุยนะ เอาว่ะ ไม่ธรรมดา ได้เฉย โอเคครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย